โอ้เฮ้ยโอ้เฮ้ยโอ้เฮ้ย
วันนี้นี่มาแล้ว
โอ้โหใส่เสื้อแมนยูมาด้วย
ไม่
อันนี้อันนี้แมนอะไร
ใส่แมนยู
อ๋อแมนยูอยู่ที่ใจ
ต้องมี
ผมว่าพี่น่าจะอาการหนักแล้วเลยเลี้ยงลูกเยอะเหรอหรือว่าไง
ไม่ได้นอนเลย
ดูขอบตาดิ
มึงจะซูมเยอะ
แทนที่ไปดูพ่อมันแถลงข่าว มึงนอนไม่รู้เรื่องเลยอ่ะ
ทำไปได้ยังไงไม่ใช่เพื่อนกูไหมเนี่ย
คำเตือนวิดีโอนี้มีคำหยาบและการกระทำที่ไม่เหมาะสมกับเด็กๆถ้าคุณยังเด็ก
แสดงว่าเจียวยังเล็กอยู่
แต่ถ้ายังอยากดูควรได้คำแนะนำจากคุณครูก่อนนะจ๊ะ
เธอวิ่งเสร็จแล้วเหรอ
ฮะ
วิ่งเสร็จแล้วเหรอ
ใช่ สวัสดีครับ ผมบังจูดูแป๊บเดียวครับผมวันนี้นะ with บัง One Day ครับผมบังถังนะสัมภาษณ์สื่อแล้วก็เห็นว่าจานศิลป์เนี่ยจะมาด้วยคุยกันเมื่อวันก่อน แล้วก็เดี๋ยวแกว่าจะเข้ามาวันนี้แต่ผมไม่แน่ใจว่าเข้ามาหรือเปล่าแต่ว่าในคลิปนี้ครับเหมือนเดิมครับสนุกมันเต็มที่เหมือนเดิมครับแต่ว่าตอนนี้ผมเพิ่งวิ่งเสร็จครับเดี๋ยวขอตัวไปอาบน้ำแล้วก็ ไปตัดผมก่อน
ทำอะไร
ทำอะไร ไปตัดผมก่อนโอเคเดี๋ยวเราอาบน้ำก่อนสักครู่รู้เรื่องแล้วเราไปตัดผมกัน โอเคครับ ตอนนี้ผมก็ตัดผมเสร็จไปที่เรียบร้อยนะแล้วก็เดี๋ยวเราเตรียมตัวไปค่ายต่อนะ เพราะตอนนี้เป็นเวลาประมาณกำลังจะบ่ายสองครับทุกคน แล้วก็เดี๋ยวเราไปที่ค่าย ตอนนี้สื่อน่าจะมาแล้วมั้ง แต่ว่าเดี๋ยวรอดูอีกทีนะ วันนี้ก็มีหมวกกันน็อกกันทุกคน อ่า เราเดินทางกันดีกว่า เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา let's go โอเคครับ ตอนนี้ผมกลับมาถึงบ้านแล้ว แล้วก็จะไล่จะเข้าไปซ้อมมวยเลย ดูดิ ยังไม่ได้กินข้าวตั้งแต่วิ่งตอนเช้าเสร็จดูมะทำนี่ โอ้โหโอ้โหกล้องมันขึ้นแบบนี้เลยดูดิ ดูกุ้ง ดูความเป็นกุ้งดิ กินไม่ได้นะ ผมแพ้กุ้ง แต่ว่าเราต้องกินอะไรสักหน่อยเพราะบางถังสื่อมาแล้วอยู่ที่ค่าย ฮะ รายละเอียดอะไร
รายละเอียดไปเที่ยวไง ติดตามช่องเพชรมา
เฮ้ยอย่าไปอย่าไปติดตามครับทุกคน รายละเอียดพรุ่งนี้
ไงเออสรุปยังไง
ซ้อมซ้อมเย็นสดออก
บางวันบอกสองทุ่มแต่ว่าดึกไป
ทุ่มหนึ่ง
ทุ่มหนึ่งใช่ไหม
สวยหลังมันก็เล็บ
โอเค เรามีห้องพักใช่ไหม
มีแน่นอน
ทริปเนี่ยนัดตั้งแต่กูยังไม่คลอดลูกจนกูคลอดแล้ว
ไปยังไปปะ
ยังไม่ครบสี่สิบสี่ถ้าครบว่าไปอย่าง
ไม่เป็นไร เดี๋ยวครบสี่สี่ไปก่อน
กูไม่ได้ไปมึงแต่ปีไหนอ่ะ
อันนี้อันนี้คอนเทนต์อะไรรู้ป่ะ with บัง One Day เป็นคอนเทนต์อยู่กับเราวันหนึ่ง ก็ไม่มีอะไรมาก โอเค เดี๋ยวอันนี้เป็นแผนที่จะเป็น on tour ที่พัทยารอบสองครับผม รอติดตามครับคลิปต่อไป โอเค
พัทยาต่อไปนะ
เป็นไง ไปไหมเนี่ย อันนี้ช่องอะไรช่องอะไรเดี๋ยวแนะนำให้
ช่องเพชรอุมาค่ะ
อันนี้อันนี้
เงาว่าจารุสังดินจ้า
อ๋อได้ pin ยังครับ
ห้าปีเลยไม่มาเลยกูได้ช้ากว่ามัน
อย่าว่าแต่มึงเลยกูก็ กูก็กรอกผิดไปอีเวน
อันนี้อันนี้ครับอันนี้ช่องอะไรครับ
ส่วนพี่ดีมค่ะ แต่ว่าไม่ได้ทำเพราะว่า
โอเคติดตามด้วยครับ กูขึ้นช่องเดียวขึ้นช่องนี้แหละ อันนี้ช่องอะไรครับ
ช่องบังเฮียเคลียร์ทุกเรื่องครับ
ไม่ต้องไปติดตามเขาทุกคน
ไม่กดติดตามสองที
เออกดอ๋อสองทีเหรอ
เฮ้ยก็ติดสองทีเลิกติดตามไหมเหรอ ดีไหมเป็นคนนั้นอ่ะ
โอ้วุ่นมากโอ้แต่ว่าตอนนี้บ่ายสองสิบห้าทุกคนแต่ว่าเขาอยู่ค่ายมวยแล้วสื่อหน้าเซตกล้องเซตอะไรอยู่แต่ว่าผมต้องเซตหยอก่อนหิวแล้ว <laughs> เซตหยออาหารก่อนไม่ไหวไม่ไหวพร้อมไหมเนี่ย
ถ่ายแล้ววันนี้ถ่ายเลย
อันนี้วิดบัง one day อยู่กับเรา one day สบายสบายแล้วไม่ไปไหนมาเนี่ย
อืมใช่ไหม พาภรรยาไปลาออกจากงานประจำ
เฮ้ย พาเมียไปลาออกจากงานประจำ
ใช่
ทำไมอ่ะทำไม
ฮะ
ทำไมไปลาออก
เลี้ยงเองไง
เฮ้ยโอ้โหป๋าจัด เฮ้ยได้ข่าวว่าคุณลาออกจากงานประจำเป็นเพราะอะไร
เพราะว่างานไม่ตรงกับ character ในสายงานบุคลิกตัวเองค่ะก็เลยต้อง
หมายความว่าเขาให้ไปทำยังไง
เขาให้ไปทำระบบหลังบ้าน <laughs> คุย
ซึ่งเราชอบอยู่หน้าบ้าน
ใช่เราชอบอยู่เบื้องหน้าเราไม่ชอบอยู่เบื้องหลังค่ะ
อ๋อ อ่าใช่โอ้โหถือว่าก็คิดถูกว่าเพราะว่าไปทำแล้วไม่มีความสุขนี่ครับสองคนนี้ครับเหมือนกันเลยเดินมาครับอันนี้คือน้องสาวคนที่เท่าไหร่ครับ
อันนี้สิบหก
สิบหกค่ะ
ฉันคนที่ห้าห่างกันยี่สิบปี
โอ้โหห่างกันยี่สิบปีอันนี้อายุเท่าไหร่ครับ
สิบสี่ค่ะ
อันเนี้ย
สามสิบสี่
โอ้โหห่างกันยี่สิบปีจริงว่ะ
เออห่างกันยี่สิบปี
ส่วนผมลูกคนที่สิบสี่นะแล้วก็เงาพระจันทร์คนที่เท่าไหร่ไม่รู้ไม่ต้องไปสนใจ <laughs> แล้วก็อันนี้ขอถามหน่อยว่าชอบกินอะไรครับ
ชอบกินไก่
อันนี้ชอบกินอะไรครับ
ส้มตำ
ส้มตำแล้วก็สีที่ชอบครับ
ชมพูค่ะ
และสีที่ชอบครับ
ชมพูค่ะ
แล้วก็ชอบใครที่สุดในครอบครัวครับ
ไม่มี <laughs> ชอบตัวเองชอบอยู่คนเดียวเป็น
ชอบตัวเอง
ชอบตัวเองชอบใครที่สุดในครอบครัว
introvert ชอบบังจูค่ะ
โอ้โหต้มต้มอันนี้ต้ม แล้วไม่พอใจใครที่สุดในครอบครัวครับ
มอฟอ
ใครอยากรู้ว่ามอฟอคือใครรอติดตามพอดแคสต์นะ รอติดตามพอดแคสต์ของผมเลยนะ อี พี หน้าโอเคอ่ะแล้วก็แล้วก็สุดท้ายนี้รักใครมากที่สุดในครอบครัวครับ
รักโต๊ะจ้า
รักรักใครครับ
เดอะกี้
รักใครครับรักใครครับ
รักลูกค่ะ
ไอ้กูว่าแล้วจะรักไอ้อ้วนแน่นอนไม่ต้องไปรักแม่งหรอกไอ้อ้วนน่ะนิสัยไม่ดีผมรักเมียครับ
เฮ้ยเหมือนบังเลย
เฮ้ยไม่ไม่เชื่อไม่เชื่อ
บัง บังก็รักเมีย
เมียเมียเมียคนที่เท่าไหร่
รักรักเมียเมีย คนเดียวมีคนเดียว ไม่ผมผมไม่ใช่คุณ ผมไม่ใช่คุณ
โอ้ยวุ่นโอเคป่ะเดี๋ยวเราตัดไปค่ายมวยเลยทุกคนไม่ไหวแล้วคุยวงนี้วงแตกแน่นอนรู้เรื่องไปเราเจอกันดีกว่านะอ่ามันไม่เอาหน้าบัตรนะ let's go โอเคครับตอนนี้เราเปลี่ยนชุดเข้ามาค่ายมวยเรียบร้อยครับผมเหมือนมีคนแอบมองว่ะ ใครแอบมองวะใครเขาแอบมอง โอ้โหครอบครัว แม่ลูกสี่ ทำอะไรกันอยู่เนี่ยสองคน
กำลังจะนอนนะคะ
นอนอะไรที่มันเวลาซ้อมมวย
สามสิบโมง
เมย์ชกวันไหน
สามเอ็ดค่ะ
สามเอ็ดเอวา
ผมต่อยไปแล้ววันที่วันที่สิบเก้า
สิบเก้าธันวาคม คนนี้ชื่ออะไรสองคนเนี่ย
เอวาค่ะ
เมลดาตุดเหม็น
ตูเหม็นแมวแล้วไปคุยตูเหม็น ไปดีกว่าไปเดี๋ยวเดินเข้าไปค่ายกันนะ
นี่ครับคนดังแห่งประเทศไทยครับผม
คนดังแห่งประเทศไทยอะไรอีกบังเจ๋งบังเจ๋งเป็นพรีเซนเตอร์สลับผมเนี่ย
เป็นครับเป็น
ไหนไหนลองขายหน่อย present หน่อย
ดิฉันอะไรดีอะ
แรงไม่ตกกระดกบัวคาบู
ล้างล้างไม่ตกกระดกดินชาบู นี่ครับ
โอเคเจ๋งรู้เรื่องไปเข้าไปซ้อมมวยดีกว่า
โอเค
โอ้โห
แล้วโดนไวรัสทำไงดี
อ้าวไวรัสเข้า
ไวรัสเข้าไอ้เข้าเข้ากูเดี๋ย
เข้าเครื่องหรือเข้าคน นี่นะบรรยากาศสองวันนี้ครับนี่ครับเทรนเนอร์เราก็นั่งเล่นนั่งอะไรครับโอ้โหนี่ครับบางยาตัดผมเตรียมหล่อแล้วเป็นไง
ก็วันนี้มีทีมงานวันมาถ่าย
โอ้โหบึ้มเลยคนบึ้มเลย
บึ้มบึ้มบัมบึ้มบัม
จัดไปแล้วนี่ตัดผมหล่อเลยผมก็เพิ่งไปตัดนะทุกคนแต่ว่าช่างตัดผมว่าบางยาเดี๋ยวนี้ดูแลตัวเองถ้าผมบอกโอ้โหมาตัดเอาทรงแบบที่แล้วเราหล่อด้วยเป็นเพราะอะไรครับ
ว่าน่าจะหญิงบึ้ม
เขาเขามีหญิงไหมคุณเจ๋ง
ไม่ไม่มีโสดไม่มี
ไม่มีโสดไรลูกสองแล้ว
ไม่รู้แล้วไม่โสด ไม่โสดโอ้โห อย่าเล่นอย่างนี้งง
โอ้ยับเลยเนี่ยสื่อมาแล้วก็สัมภาษณ์กันอยู่ครับผม เนี่ยหลานถังอันนี้หลานผม อันนี้บอกอูอันนี้บอกอูอันนี้บอกอูหมูเป็นไงโอ้โหมาแต่หัววันเลย
มาแต่ผมวันรีบมา
เมื่อกี้เมื่อกี้ไปเจอกันตอนวิ่งนะที่ฟิตเนสอะ
เจอ จะจกตกใจหมดเลยไปเจอใครก็ไม่รู้
เอ้าผมซ้อมทุกวันผมซุ่มซ้อม โอเคไปเดี๋ยวเรารอถังสัมภาษณ์สักครู่ไปดูบรรยากาศกันเพื่อนๆ โอ้โหทุกคนครับตอนนี้ครับมาแล้วครับแขกรับเชิญของเราครับผมนี่ครับพี่บีเป็นไงครับสบายดีครับพี่
สบายดีครับผมวันนี้นี่มาเนี่ย
โอ้ โอ้โหใส่เสื้อแมนยูมาด้วย
อะไรพี่ใส่ใส่
อันนี้อันนี้แมนอะไรเนี่ย
ไม่ใส่แมนยูไงอยู่ที่ใจอยู่ที่ใจเหมือนกัน
อ๋อแมนยูอยู่ที่ใจแล้วเป็นไงมาไงโผล่โผล่มาที่นี่ได้พี่วันนี้
ก็
มาเช็คฟิตรถถัง
มาเช็คมาเช็คฟิต
เช็คฟิก อ๋อ
ไม่ไม่ใช่มา
มามาละมารายงานผลด้วยมารายงานผลด้วย
มารายงานผลแมนยูชนะไง
โอ้โห
ไม่ใช่ไม่ใช่
มาสักไกลโทรมาก็ได้
ไม่รู้ไม่รู้
แล้ววันนี้ซื้อข้าวหลามมาด้วย
เออข้าวหลาม
ซื้อมาจากไหนเนี่ย
น้องมน
ข้าวหลามเอาขอคำคมข้าวหลามหน่อย
ข้าวหลามถ้าเรากินแล้ว ก็อาจจะหวาน
โอเคแต่ชิมกันดีกว่าหวานจริงหรือเปล่าครับผม
อาชิมอ่ะชิมกันอาชิมกัน
อือหือ
โอ้ยดูมุมกล้องไม่ได้เลยมุมกล้องให้มันได้หน่อย
รู้จูรู้รู้จูเก่าแล้ว
อันนี้หนองมน
อือหือ
ไปบ่อยนี่รถยา
โอ้ยเออไม่เอาไม่เอา ไม่เอาดีกว่าคุยเรื่องนี้โอ้โห
เป็นไงอร่อยไหม
เฮ้ยใช้ได้นะผมว่าอร่อยดีราคาเท่าไหร่นะพี่
ใช้ได้เลย ราคาไม่เกี่ยวอยู่ที่ใจเท่านั้น
โอ้จะเอาใจมาให้กัน
แล้วแต่ตัวท็อปหรือว่าตัว
ไม่ใช่อันนี้คนละอันนี้คนละเรื่องนะ
อ่ะ แล้วมันต้องมีตัวท็อปตัว
ผมว่าพี่น่าจะอาการหนักกันเลยเลี้ยงลูกเยอะเหรอหรือว่าไง
ไม่ได้ ไม่ไม่ได้นอนเลย
ดูดูขอบตาดิ
มึงจะซูมเยอะดิ กล้อง
เนี่ยตั้งแต่มีลูกเนี่ยเขาเปลี่ยนไปไหม
กล้องก็ไม่เนียนเลย
เปลี่ยนไปเยอะเลยครับไม่ค่อยมีเวลาให้พวกผม
เออ
ใช่ไหม
ใช่ใช่
เนี่ยเขาเป็นอย่างเงี้ยโทรไปผมก็ไม่ค่อยรับ
เออ
ไม่
ผมโทรไปอะไรเงี้ย
ก็มันชวนมาตีหนึ่งตีสองพี่ไปกินซุกี้อะไรก็ไม่รู้บางตัว
เอา
อะไรเนี่ย
ช่วงเมียหลับแล้วอ่ะ
เดี๋ยววันที่ยี่สิบห้าเราเจอกันด้วยเนี่ยฝากโปรโมทหน่อย
ยี่ห้าโอเคก็วันที่ยี่ห้าเมนูซิ่งจะซิ่งขนาดไหน
อ่า เดี๋ยวเราต้องลองรอดู
จะเดือดขนาดไหนเจอกันที่พัทยาเปล่า
ไปไปซิ่งที่ไหนเนี่ย
เราไปซิ่งซิ่งริมหาดเลย
ไปซิ่ง ซิ่งนี่หาดเลยเหรอเฮ้ย
ริมหาดเลย
ทำริมหาดเลยเหรอ
เฮ้ยทำนี่มาหาดเลยเหรอ
ริมหาดเลยเราเราซื้อเกาะไง
ซื้อเกาะเลยเหรอ
เกาะซื้อเกาะเลย
มันรวยขนาดนั้นเลยต่อยมวยจะรวยขนาดนั้น
ไม่ เกาะในอาร์ วี ไงเกาะกระกระแทก
กาว เกาะกระแทก
เกาะเหลืองอะไรเนี่ยโอ้โห
เกาะบาง
ยาวเลยโอเค
โอเค
เดี๋ยวเดี๋ยวงั้นเดี๋ยวรอรถถังสัมภาษณ์ก่อน
อ่าเราเราถังสัมภาษณ์กันแล้วเรา
อ่าแล้วเดี๋ยวเราว่ากันวันนี้เล่นเชิงให้เขาด้วยใช่ไหม
เดี๋ยวเล่นเชิงนี่นี่ลงนวมด้วยนี่
อ่าสองคนเลยโอ้โหพร้อม
รวมด้วย
เดี๋ยวใครจะรู้ดิสายยาอะไรหรือเปล่า
รถถัง
ฉายาอะไร
รถถังสอง
โอ้โหทำไมถึงได้ฉายานี้มาครับ
รับ
รับไงรับเหมือนรถถังเลย
โอ้โหรับ
แข็งหน้าแข็ง
รับรับหมัดรับอะไร
รับอาวุธ
โอ้โหแล้วเอ้ยโอ้โหชงผิด
อ่าชงไหมชงไหมเลย
หมายถึงว่ารับมือรับมีดรับอะไรเงี้ยแต่รับหมัด
ไม่เปล่ารับหมัดเออชงไหมมัน
อ่า อ๋อรับมือรับมีด
นี่ก็
รับหมัดไง
อ๋อโอเค
ช่องนี้ไม่ประโยชน์
ว่าเขาบอกกันส่งแล้วโอเคโอเค
อะไร ขอโทษคนดูด้วย
<laughs> โอเคครับเดี๋ยวรอบังถังสัมภาษณ์แป๊บหนึ่งรู้เรื่อง ตอนนี้ก็เสร็จไปเรียบร้อยนะทุกคนผมซัดข้าวหลามอร่อยมาก คุยอะไรกันเลยเป็นไงเป็นไงพร้อมไหมผัวพร้อมไหม
แน่นอน
อาชีพไหมแต่พี่เขาให้อาชีพลูกไหม
อะไรนะ
พี่คิดว่าเขาจะให้อาชีพ
โอ้ยระดับนี้น่าจะมีแบบอย่างต่ำๆมีร้าน
แบบนี้ ร้านเลยเหรอ
มีร้านมีร้าน
อ่ะอ่ะ
ร้านค้า
ร้านค้าโอ้โหร้านค้าไม่ไหว
ร้านค้าขนมห้าบาท
เออครับบาท
ห้าบาท
ให้อะไรให้อะไรดีให้ฉีดอะไร
อาจจะเป็น
สลาตันน้อยสอง
เออใครจะไม่รู้
โอ้ยครั้งที่แล้วไฟทาเครุออกไปแล้วแม่งนอนอย่างเดียวเลยแม่งแทนที่ไปดูพ่อมันแถลงข่าว มึงนอนไม่รู้เรื่องเลยอ่ะ ฮะ โอ้โหมีพัดลมด้วยด้วยโคตรไฮเทคสมัยกูนอนตบยุง แม่งสบายยิบหาย โอเคครับตอนนี้ก็สัมภาษณ์เสร็จไปที่เรียบร้อยนะเดี๋ยวเราไปดูบางถังซ้อมกันเลยว่ะนี่ดูดิมีกองเชียร์ด้วยวันเนี้ย
ไหนจาน ยาครับ สองหนึ่งนะ
โอ้โหมาไกลอะพัทยาเลยเว้ยไม่ธรรมดามีใครบ้างนะ
มีบังจูครับ
ไม่มีมีสินสมุทรกับปตท ติดติด ฟักอยู่
บางดูเดี๋ยวขอ
ติดติด
เดี๋ยวรอ ตรงนี้เสร็จก่อนแล้วเดี๋ยว
จัดไปรู้เรื่องครับพี่ชายขอถามหน่อยเทรนเนอร์ตื่นยังครับ
ตื่นแล้วครับผม
ง่วงเทรนเนอร์ตื่นยังครับ
ตื่นตั้งแต่เมื่อคืน รอ
<laughs> อ๋อยังไม่นอน
ตื่นมารอ
เนี่ยสองเทรนเนอร์ใหญ่แล้วทุกคนในค่ายรู้สึกดีนะเนี่ยสองคนเนี่ยไม่ธรรมดาดี
ถามนี่วันนี้ไฟนี้เป็นไงบ้าง
มีสัมภาษณ์ด้วยเป็นไงล่ะธรรมดาที่ไหน
ที่สมบูรณ์ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับพร้อมชกครับ
เอ
พร้อมชกนะ
อ
ไอไอยูทูบเบอร์นี่ แล้วตามถ่ายคลิปรถถังหน่อยนี่เป็นไงบ้าง
ครับก็โอ้โหสุดยอดมากครับไฟนี้ก็เต็มร้อยครับอย่างที่บอกครับว่ารถถังก็ต้องเต็มถังแน่นอนครับผม
เห็นเราไปลงปั้มด้วย
ปั๊มด้วยครับแต่เพิ่งมาวันแรกครับเมื่อวาน <laughs> ที่เหลือเทรนที่เหลือเทรนเนอร์สองคนนู้นเลยครับฝากเพื่อนๆครับไฟนี้ครับบังถังเต็มร้อยแน่นอนครับผมเป็นกำลังใจให้กับรถถังจิตเมืองนนท์นะครับไฟนี้เอาชนะให้ได้
ว่าแรก
ตามที่อะไรวะมั่วแล้ว ไฟนี้ต้องเอาชนะให้ได้ตามที่ทุกคนคาดหวังครับผมฝากเป็นกำลังใจให้ด้วยครับ โอเคนี่มาแล้วครับเนื้อตัวเงาแวบมีสิวนิดหน่อย เออพี่ชายสวัสดีครับโอ้โห มาสะดุดตรงพี่ชายพอดีเลยแล้วไม่รู้มันเป็นอะไร
ตั้งตั้งใจวางไว้
นั่นน่ะสิโอ้โหหมออูว่าไงหมออูพร้อมพร้อมไหมเนี่ยหมอ
อ๋อพร้อมดี
เฮ้ยเอ้ยใครวะน่ะโอ้โหแย่ตูดกูนี่ฮะหลานรถถังอันนี้หลานผมครับหลานผมชื่ออู โอเค
เจอกันหนังไก่กรอบเวอร์ชันใหม่
เฮ้ยเอาดีมีสปอนเซอร์ให้กูเปล่าเฮีย tie-in ทุกคลิป
ไว้ค่าคอมมึงพิเศษห้าบาท
ไอ้ไอ้กูห้าบาท ซึ้งมาก เดี๋ยวมึงมึงทำคอลเลคชันใหม่ยังกูไม่เห็นเลย
โอ้ย
เฮียไม่เอามาเปิดตัวไอ้ควาย
มึงอยู่บ้านไหม
อยู่บ้านทุกวันแหละ
หายหน้าหายตา
ดูดิดูดิ เย็ดโด
จะเป็นอย่างเงี้ยประมาณนี้ หนังไก่จริงๆอันนี้เป็นหนังไก่แบบที่ทำเลย
เฮ้ยโหย
กูชอบตรงนี้ตรงที่แบบว่ามันมีตะโกน
เฮ้ยเอาดีกินคู่กับไซรัปกูเข้าล็อกเลยอ่ะ
เข้าล็อกกูอ่ะอีกอันนึงสุขภาพอีกอันนึงแม่งโคตร
กินคู่กับไซรัปผมนะทุกคนโบคาบูกับหนังไก่กรอบรถถังครับผมก็
เอ็กโบคาบู
ใช่ก็ซื้อคู่ครับมีโปรโมชั่นแถมเสื้อไอซาตัน โอเคครับตอนนี้ก็ซ้อมโชว์สื่อเสร็จไปเรียบร้อยครับก็ชิวๆครับวันนี้อันนี้ครับลูกสาวบังถัง
ไหนไหนโชว์หน่อย
อันนี้ลูกสาวบังจู
ไม่ใช่
อ้าวแล้วลูกใครวะ เอ้ยโอ้โหสติกเกอร์อะไรครับเนี่ย
เกอร์บังจู
ดีไหนสติกเกอร์ครับสติกเกอร์ใครเนี่ย
บังจู
ดีเอาเสื้อด้วยเปล่าอยากได้เสื้อด้วยเปล่า เฮ้ยรอติดตามเร็วๆนี้เดี๋ยวจัดให้มีเกมให้เล่น ติดตามนานแล้วเหรอโอเครู้เรื่องเดี๋ยวรอติดตามเร็วๆนี้ครับผมไอ้ด้าซ้อมโชว์สื่อเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยแล้วตอนหายตัวไปไหนเนี่ยไอ้มิกกี้เข้าไปอ่ะ ทุกคนเชื่อไหมเมื่อก่อนผมไอ้ด้าแล้วก็จัสมินเนี่ยสนิทกันมากเลย
มินดาจู Channel
เมื่อก่อนผมเคยทำช่องมินดาจูนะใครอยากดูนะกดคอมเมนต์มากูปิดช่องไปแล้วไงเดี๋ยวกูบรรลีรันให้ดู
ยังไม่ได้ลงสคริปต์
ไอ้ทำคลิปแกล้งคนด้วย
ตัดต่อกันเอง
ไอ้เหี้ยโคตรหลอนเลยอ่ะ
รถถังแอนรถถังใครจะเป็นรถถังของจริงมาดูกันคู่นี้ แม่งต้องมีคำเละ
สามมือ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 
ชักโอ้ยเอาละครับโอ้ยคู่นี้
ปากไป
เฮ้ย
โอ้เฮ้ย เอ้ยเราเชียร์เจ้าบ้านเราเชียร์เจ้าบ้าน
ไอ้กองเชียร์เชียร์หน่อยดิ
โอ้เฮ้ยโอ้เฮ้ยโอ้เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้เฮ้ย สองพันสองพัน โอ้เฮ้ยโอ้เฮ้ย เมาเมาเมาหนังไก่เมาหนังไก่ โอ้เฮ้ยสามสิบวิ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  โอ้เฮ้ยโอ้เฮ้ยโอ้เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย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  เบรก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  โอ้โห โคตรเดือดโคตรเดือด
ทำไปได้ยังไงวะไม่ใช่เพื่อนกูไหมเนี่ย มาด้วยกันไอ้บ้า
เมาเมาหนังไก่เมาหนังไก่ โอเคครับตอนนี้ก็ถือว่าจบการซ้อมบางถังเสร็จเรียบร้อยเดี๋ยวเราเตรียมตัวไปอาบน้ำละหมาดกันทุกคนเรื่อง โอเคครับตอนนี้เราก็อาบน้ำเตรียมตัวที่จะละหมาดครับผมสำหรับคลิปนี้ครับก็ขอปิดไปเท่านี้ครับเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับใครที่ชอบ with บัง One Day ครับคอมเมนต์เข้ามา อี พี หน้าจะเป็นอะไรครับผมก็รอติดตามได้เลยสำหรับวันนี้ครับผมสนุกมากครับแล้วก็เดี๋ยวรอติดตามเมนูซิ่งบังจู X สินสมุทรครับผมบอกได้เลยว่ามันแน่นอนครับผมจะเป็นเมนูอะไรในทะเลเดี๋ยวเราไปตามชมกันเลยฝากกดไลค์กดแชร์ subscribe กดติดตามคอมเมนต์เข้ามาครับผมขอตัวไปละหมาดก่อนบ๊ายบายเจอกันสวัสดีครับ